ที่ได้มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันอยู่ณมณฑลพิธีแห่งนี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นล้นพ้น ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้เวียนมาบรรจบในวันที่ห้าในด้านต่างๆ ได้อย่างมั่นคงยั่งยืน และทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาเป็นที่มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม ครบรอบ แปดสิบเจ็ด พรรษา ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำพระสงฆ์นิกรทั้งหลาย ที่อยู่ในบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้ ถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ และถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมีพระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระบูรพมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณขจรกระจายแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย ตลอดจิรัติกาลเทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ